สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องครัวกัณฐมณี Channel นะคะ วันนี้แม่ลุงก็จะมาทำเมนูน้ำพริกสาระแหน่ค่ะ เป็นเมนูน้ำพริกประเภทเครื่องจิ้มมีมาตั้งแต่สมัยโบราณแล้วนะคะ ทานแกล้มกับไก่ต้มไก่นึ่งหรือว่าไข่ต้มก็ได้ค่ะ เข้าไปจดวัตถุดิบและขั้นตอนในการทำกันได้เลยค่ะ วัตถุดิบก็จะมีสาระแหน่ อกไก่ พริกชี้ฟ้าเขียว กระเทียมจีน กะทิ น้ำตาลทราย น้ำมะนาว เกลือ ก่อนอื่นนำอกไก่มานึ่งเตรียมไว้ก่อน ถ้าอยากกินไข่ต้มก็ต้มไข่เตรียมไว้เลยนะคะ ในระหว่างที่เรารอให้อกไก่สุก เดี๋ยวเราไปเตรียมขั้นตอนอื่นกันต่อเลยค่ะ นำกระเทียมจีนมาสับเตรียมไว้ ใช้สักประมาณ หกถึงเจ็ด กลีบ ต่อด้วยพริกชี้ฟ้าเขียวซอยก่อนนะคะ แล้วค่อยสับให้ละเอียด ใบสะระแหน่ก็เช่นกันนะคะ เอามาซอยให้เป็นชิ้นเล็กๆ หรือว่าจะเอาไปตำให้ละเอียดก็ได้ค่ะ ตอนนี้อกไก่สุกดีแล้วก็เอาขึ้นมาพักไว้ให้เย็นก่อนค่ะ หั่นเป็นชิ้นได้ตามชอบเลยนะคะ น้ำกะทิแม่ลุงใช้เป็นกะทิกล่องนะคะ สองร้อยห้าสิบมิลลิลิตร ถ้าคั้นเอาก็ให้ใช้เป็นหัวกะทิ ใช้ไฟกลางถึงค่อนอ่อนนะคะ คนไปเรื่อยๆจนกว่ากะทิของเราจะข้น เอ่อ นี่ก็เป็นน้ำพริกโบราณนะคะ มีมาช้านานแล้ว แต่ว่าคนไม่ค่อยรู้จักแล้วก็ไม่ค่อยนิยม จากนี้เช็คดูว่าข้นได้ตามที่เราต้องการแล้วหรือยัง ได้แล้วก็ปิดไฟทิ้งไว้ให้เย็นก่อนนะคะ แล้วค่อยเอาไปปรุงส่วนผสม พอกะทิเย็นตัวลงแล้วก็มาปรุงรสชาติต่อเลยค่ะ ใส่เกลือลงไป ตามด้วยน้ำตาลทราย รสชาติของเขานะคะก็จะออกหวานมันเปรี้ยวเค็มค่ะ หรือว่าปรุงรสในแบบที่ตัวเองชอบได้เลย น้ำมะนาว อันนี้ขึ้นอยู่กับความชอบของใครของมันนะคะ ว่าชอบเปรี้ยวมากน้อยแค่ไหน คนน้ำตาลให้ละลายซะก่อน พอน้ำตาลละลายก็ลองชิมรสชาติดูว่าเราชอบรสไหนนะคะ เดี๋ยวแม่ลุงขอเติมเกลือนิดนึง เพราะว่าได้ความมันความหวานแล้วก็เปรี้ยวแล้ว ปรุงรสชาติในแบบที่ตัวเองชอบได้แล้วก็ใส่เป็นพริกชี้ฟ้าสับ ถ้าอยากให้มีรสชาติที่เผ็ดขึ้นมาก็ใส่พริกขี้หนูสับลงไปด้วยก็ได้นะคะ แล้วก็ตามด้วยกระเทียมสับ สะระแหน่สับ เสร็จเรียบร้อยแล้วเราไปจัดเสิร์ฟเลยค่ะ พร้อมเสิร์ฟแล้วค่ะทุกคนสำหรับเมนูน้ำพริกสาระแหน่ เสิร์ฟพร้อมกับอกไก่นึ่งหรือว่าอกไก่ทอดนะคะ หรือว่าจะเป็นไข่ต้มก็ได้ จะราดหรือว่าจะจิ้มก็เข้ากันดีค่ะ ยังไงก็ลองเอาไปทำกันดู ฝากกดติดตามเพจแล้วก็ช่อง YouTube เป็นกำลังใจให้กับแม่ลุงด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ